มื้อนี้สิมาเฮ็ดหมกหน่อไม้ สวัสดีจ้า อุ้ยแสบตา <laughs> ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องฮังหนู Channel มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหมกหน่อไม้เด้อจ้ะเด้อ หมกหน่อไม้เพียวๆเลยบ่ใส่หมู เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ซื่อๆเด้อจ้ะ คนเก่านี่แหละแต่เปลี่ยนชื่อช่องซื่อๆ ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อจ้าช่องฮังหนู Channel ชื่อตาหักเลย <laughs> ฮังหนู Channel ห้องมันน้อยก็เลยตั้งชื่อ ฮังหนู Channel มาตั้งตำเครื่องตำข้าวเบือ ตำข้าวเบือหอมแดงตะไคร้ แสบตา <laughs> หมดกะกัด มื้อนี้วันอาทิตย์สวัสดีวันอาทิตย์ ตอนเย็นเย็นเลิกงานหาโมงวันอาทิตย์ก็เฮ็ดงาน เลิกงานแล้วเลยสิมาหมกหน่อไม้ สู่ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ล่ะ แซ่บตา ตำหอมก็แสบตาแบบว่า เอาหน่อไม้ใส่ค่ะ นี่น้ำยานางเด้อนี่น้ำยานาง หลายอยู่เดะ หน่อไม้ต้มแล้ว อุ้ยน้ำมันหลายอะคิด เดี๋ยวน้ำออกก่อนน้ำมันหลาย หน่อไม้แช่ตู้เย็นไว้มันก็มีน้ำแข็ง อือ อือนี่ออก เครื่องลง เอาเครื่องลง ข้าวเบื่อหอมตะไคร้ เกลือ อุ้ยเค็มไหมเนี่ย ชูรส น้ำปลาร้า อ่ะใส่หมดเลย บ่พอบ่พอเอาปลาร้าสดมาใส่ คน คนให้เข้ากัน ใส่ผักอีตู่ก่อน อืมใส่ผักอีตู่ลงไป ผักนางตู่ บ่ใส่บักพริกใส่ลูกโดดเอา ใส่บักพริกเด็กน้อยสิกินนำบ่ได้ ผู้ใดมักเผ็ดก็จั่งใส่ หอมเครื่อง ใส่น้ำปลาร้านี่นำน้ำปลาร้าสด มันบ่พอ กินดีดี กินดีดี ใจ ใส่บักอันลูกโดดบักพริกขี้หนู หอมคัก หอมคักหอมแน่ ที่มึง มาสิห่อให้เบิ่งเด้อ มาเด้อมาห่อหมกหน่อไม้ ห่อหมกหน่อไม้ซอยสาวอ่อนเด้อ ผู้ใดอยากก็มาเด้อ แซ่บ ใส่หลายไปบ่ อืม เป็นอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้ นี่ ได้แล้วหมกหนึ่ง อืม ใจเธอ อืม ห่องามบ่ นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง ย่างแซ่บเลยเด้อหมกหน่อไม้ ถ้ากินเด้อ พริกใส่ น้ำก็จะย้อยนิดนึง หมกน้อยหมกใหญ่ค่ะกันไป อืม หาลูกโดดก่อน อืม ใส่ใหญ่ๆโลด ว่าใบมัน คิดสองด้านก็คือ
สองด้าน
เออเสียบสองด้าน ใส่ลูกโดดด้วย ย่อยหน้าย่อยเลย ก็เป็นอยู่ได้ล่ะ ก็เป็นอยู่ สาวอ่อนเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ ซื่อๆเด้อจ้า พามันปัง เปลี่ยนช่องใหม่เฉยๆกับคนเดิมนี่แหละจ้า เป็นหลายหมกที่แต่ ใบตองจะพอไหมเอ่ย ใบตองจะพอไหม เอานี่ไม่อะเตาะที่ไหน เฮ็ดอะเตาะคือแท้ ใบตองว่าเอามาเยอะแล้วเนี่ย โอ้ย หกสิ รอกินนำสาวอ่อนเด้อจ้าสาวอ่อนสิหมกสู่กินแซ่บๆเลย หมกหน่อไม้ ผู้ติดตามก็บ่ทันหลายฝากท่านผู้ชมติดตามสาวอ่อนให้ด้วยจ้า ใครเข้ามาเห็นก็ กดไลค์กดติดตามให้ได้เด้อ ให้แน่เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้กันนะ สิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปเด้อ อุ้ยเต็มซึ้งเลย เต็มซึ้งเลยจ้า แสบตา หอมตำหอม ในเครื่องเนาะ ห้องกันนี่ล่ะวิวเก่าๆ วิวเก่าวิวเดิม ว่ามันเป็นห้องเช่า ก็เลยตั้งชื่อห้องตั้งชื่อช่อง ฮังหนู Channel ห้องน้อยหลายนะ ลูกโดดมันสิมาอยู่หมกสุดท้ายนี่บ่ หุงได้บักหลายหมกเลย มาเด้อมาเด้อคนละหมกสองหมก สนใจทักได้นะจ๊ะ หมกละซาวหมกละซาว หมกละซาว ว้ายพอดีเลยใบตอง ใบตองพอดีเลย หมกสุดท้าย บักพริก พริกมากองอยู่หมกนี้หมกเดียว อืมนี่หมกใหญ่ หมกสุดท้าย สุดท้ายคือเก็บเข้าหมดเลย เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวสาวออนเอาไป นึ่งกันเด้อจ้า เดี๋ยวจังพูนละพ้อกันตอนกินเนาะจ้าเนาะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามรับชม ช่อง ฮังหนู Channel เด้อจ้าเด้อ ฝากพี่น้องกดติดตามด้วยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า